การที่เราออกไปเที่ยวเปิดประสบการณ์ใหม่ๆอยากจะมีรถใช้ในการท่องเที่ยวโดยที่ไม่อยากสัญจรกับรถโดยสารเราสามารถทำให้คุณได้การเลือกรถที่มาทำแคมปิ้งออกไปเที่ยวเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับการเลือกช่างดีๆสักทีมงานหนึ่งมาทำรถให้มันมีคุณภาพ และแข็งแรงทนต่อการใช้งานทุกสภาพอากาศ ทางร้านเราจะเลือกวัสดุเน้นความเป็นแข็งแรงมากที่สุดให้กับลูกค้าเน้นความปลอดภัยใช้ง่ายไม่ยุ่งยากในการใช้งานสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือราคาให้ลูกค้าเอื้อมถึงได้วัสดุที่ทางร้านเลือกใช้หาได้จากในประเทศเอาวัสดุที่อยู่รอบตัวเรามาเป็นงานให้กับลูกค้าออกแบบมาก่อนแล้วทางทางร้านเราเนี่ยจะออกแบบให้อีกทีหนึ่ง ทางร้านเรามีตั้งแต่แผนกเชื่อมขึ้นโครงอันนี้คือพื้นฐานเลยต้องมีช่างเชื่อมช่างที่ชำนาญการคือมาขั้นตอนแรกก็คือต้องออกแบบกันก่อนเลยก่อนที่จะขึ้นรูปเป็นโครงสร้างพอออกแบบเสร็จก็ไปให้ช่างขึ้นเป็นโครงสร้างขึ้นมาแล้วเอามาประกอบเป็นตัวรถลูกค้าจะทำสีเพิ่มไหมหรือว่าจะใช้สีรถเดิมหลังคาก็ต้องเป็นสีรถหรือว่าลูกค้าต้องการเฉดสีเฉดไหนก็ให้ลูกค้าเลือกได้เลยหลังจากนั้นก็เป็นการประกอบขึ้นตัวรถแล้วไปนำไปติดตั้งแล้วประกอบส่วนต่างๆเข้าด้วยกัน ส่วนการรับประกันของทางร้านเราลูกค้าสามารถเอาเข้ามาตรวจเช็คได้ชิ้นไหนที่มันชำรุดเป็นชิ้นส่วนที่ทางร้านหรือว่าหลังจากหมดรับประกันไปแล้วซ่อมแซมให้ถ้าจะเปลี่ยนตัวใหม่ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆ แต่ทางร้านเราเนี่ยจะมีการพัฒนาการออกแบบไปเรื่อยๆตามการใช้งานที่เราออกแบบไปแล้วใช้งานไปแล้วมันไม่ค่อยจะตอบโจทย์เท่าไหร่เราก็มาคิดใหม่เราสร้างขึ้นมาใหม่เราก็เสริมปรุงแต่งไปเรื่อยๆกรณีหนึ่งคือลูกค้าออกแบบมาให้ทางร้านก็จะมีการชี้แจงว่าจุดไหนสมควรที่จะออกแบบไปยังไงมาคุยกันได้ มาตรฐานของทางร้านเราสามารถการันตีได้เลยว่าใช้งานได้ทนทานเราไม่หยุดพัฒนา ยี่สิบ ปีกับการทำงานกับหลังคาอนวัตการช่างมีคุณภาพแน่นอนกับช่างผู้ชำนาญการที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดไปดูรถกันเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรกันบ้างที่เราทำขึ้นมา TOYOTA champ ใหม่ล่าสุดจากทาง Toyota เพิ่งออกมาไม่นาน
อืมตัวตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้ก็พี่ถามหน่อยตัวนี้มันเป็นรุ่นเอ่อเบนซินหรือว่าดีเซล
ตัวใหม่ ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินครับ
ครับ
เบนซินมีดีเซล
เป็นตัวเครื่องตัวเดียวกับ สองพันเจ็ด ใช่ไหมเท่าที่พี่ดูในโปรไฟล์ของ Toyota เนี่ย
ครับ
มันจะมีแชมป์ตัวรุ่น สองพัน ใช่ไหม สองพัน แต่มันไม่มีเกียร์ออโต้มันมีเฉพาะเกียร์
ครับ
manual ตัว สองพัน นะ
ครับ
แต่ตัว สองจุดเจ็ด เนี่ยจะมีเกียร์ออโต้ด้วยแล้วตัวนี้เป็นตัว
แต่ตัวนี้มาแล้ว
เออตัวออโต้
ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้มาแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ก็ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้เลยนะฮะ
ทาง ทางโตเอ่อทาง Toyota เขาเขาทำเป็นเกียร์ออโต้ออกมาให้แล้ว
ครับ แล้วก็ต้องเป็น สองจุดเจ็ด นะครับตัวนี้ก็เครื่องแรงเลยล่ะเอาเรื่องเลยนะ
ครับ เครื่องเครื่องแรงเอาเรื่องครับ
พอๆกับถ้าเกิดใครนึกถึงเครื่องเบนซินที่อยู่ใน Commuter รถตู้ Commuter
ใช่ครับ
เอ่อตัวตัวเบนซินนะครับ
อารมณ์มันจะประมาณนั้นเนี่ย
ถ้าถ้าเขียนที่มันเขียนข้างๆรถว่า
ใช่ครับ
สองจุดเจ็ดเครื่องตัวเดียวกัน
ครับ ตัวเดียวกัน
นะฮะอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโครงสร้างของรถรุ่นนี้นะครับหลายๆคนก็คงจะไปศึกษากันมาบ้างแล้ว
ครับ
นะฮะพอจะทราบกันอยู่แล้วนะครับนะว่าตัวนี้เนี่ยกระบะนี่จะเป็นแบบทรงเรียบเนาะ
ทรงกระบะเรียบเปิดข้าง
อ่า จริงๆอ่ะมันจะไม่มีซุ้มล้อเนาะ
มันจะประมาณนั้นไม่มีไม่มีซุ้มล้อครับ
อ่าโอเคนะครับอ่ะในส่วนของรถเนี่ยไม่มีอะไรเราไปศึกษากันดูนะตัวนี้ให้ไฟซีนอนมาเลยนะครับคือคือรถรุ่นนี้เป็นกำลังเป็นยอดนิยมอยู่นะครับราคาก็ไม่แพงด้วยสี่แสนกว่า
ใช่ครับกำลัง มาแรงด้วย
เออนั่นแหละครับอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตู้กันดีกว่านะครับสิ่งที่เราอยากจะพามาดูนะครับวันนี้ก็คือตัวตู้
ครับ คันนี้ลูกค้าเขาเอาแต่หัวมา
อ๋อหัวกระสือมานะฮะก็ไม่มีกระบะมา
ใช่ครับ ไม่มีกระบะ
นะครับก็เลยสามารถที่จะเราก็มา
สร้างขึ้นให้เลยทั้งลำ
อ๋อโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นนะครับด้านข้างของรถมีอะไรบ้างครับรถรถคันนี้
อ่าด้านข้างของรถสามารถเปิดออกมา แล้วเป็นเราจะนั่งทานกาแฟหรือว่ากินข้าวกัน ใช้ในพื้นที่ใช้สอยได้ได้เยอะได้หลากหลายครับ
จะมานั่งทำครัวตรงนี้ก็ได้เลย
ได้ครับ
นะฮะเอาโต๊ะมาต่อหรือไงก็แล้วแต่แต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือมันทะลุเข้าข้างในได้เฮ้ย
ครับ มันไปข้างในได้
เออมัน
ก็คือเอ่อเรามีของมีอะไร เราก็สามารถหยิบจับได้อะไรตรงนี้เราดันเข้ามาเรามันจะมีกุญแจ
อืม เออ อ๋อมีกุญแจให้ด้วยนะครับก็
ไว้ให้ล็อก ก็คือกัน
สามารถล็อกได้เลย
การขโมยด้วย
นะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่สังเกตเห็นนะครับภายนอกของรถคันนี้มันจะมีที่เติมน้ำมันอยู่สองอันมันคืออะไรฮะ
ครับ อ๋อ อย่างคันนี้ลูกค้าเขาเป็นเบนซิน
อ่าฮะ
ก็คือจะมีฝาเอาไว้เติมน้ำมัน
อ่าตัวนี้น้ำมัน
ส่วนตัวนี้ลูกค้าเขาไปเสริมมาอีกที
ครับ
ไปติดแก๊ส
ครับ
แอล พี จี มา
อืม
ก็เลยเป็นจุดเติมแก๊สแอล
อ๋อโอเค
พี จี ด้วย ครับ ทำให้
อืมโอเค
ทำจุดไว้เอาไว้เติม
ครับ
ออนนิ่งไฟฟ้านะครับตัวนี้เราสามารถเปิดด้วยรีโมทได้
ครับ
ไฟนี่กลางวันเราไม่ต้องเปิดก็ได้ ส่วนเป็นออนนิ่งจะเป็นรีโมทนะครับ
ครับ
ใช้
เป็นระบบรีโมทไฟฟ้านะ
กดปื๊ดออกมา
โอเค นะครับตัวนี้ก็มีขาเหมือนกับทั่วๆไปเนาะเหมือนกับที่มีขายอยู่ทั่วๆไป
ครับ
นะครับตัวนี้ก็เป็นระบบแต่ตัวนี้ก็สามารถเป็นมือหมุนได้ด้วยใช่ไหม
เป็นมือหมุนได้ด้วยครับ
เอ อนะฮะ
ก็จะมีจุด
ไหนๆก็เป็นออโต้แล้วแล้วก็เป็น manual ด้วยนะครับ
เป็นมือหมุนด้วย ครับ ในกรณีแบตหมด
อ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูด้านนี้ก็มีหน้าต่างนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูนะครับด้านนี้เป็นประตูหน้าต่างนะเจาะรูก็ประมาณสามรูนะครับอ่ะมาดูด้านหลังกันสักนิดหนึ่งนะครับด้านหลังนี่คืออะไรฮะตัวนี้
ครับ ครับ ตัวนี้ลูกค้าเขา ต้องการที่จะเวลาเข้าป่า หรือว่าไปที่ไหนก็แล้วแต่ที่มันไม่มีไฟฟ้าใช้
ครับ ครับ อืม
ก็คือไปที่ จุดห่างไกลเป็นเครื่องปั่นไฟครับที่อยู่ข้างในนี้
อืม เออนะ generator นะครับ
พอดีว่าลูกค้าเขาล็อกไว้ <laughs> เป็นเครื่องปั่นไฟ
โอเค แสดงว่าข้างในนี้ก็มีเครื่องปั่นไฟอยู่
มีครับ
ครับโอเค
มีเครื่องปั่นไฟอยู่ข้างใน
นึกออกแล้วฮะนึกออกแล้วอ่าโอเคแล้วก็ลูกค้าเอาจักรยานด้วยนะครับไอตัว
ครับ อ่า
ห้อยจักรยานนี่เราทำให้เขาด้วยเหรอ
อันนี้คือทางร้านเราออกแบบให้พอดีว่าลูกค้าเขาต้องการ
ครับ
เอ่ออยากจะห้อย
อืม
เอ่อ จักรยานใส่หลังคา
ครับ ครับ
ติดไปด้วยสักสองคันก็คือทำตรงนี้อีก
อ๋อ ฮะ ใส่สองคันได้เลยเหรอ
เขาจะเอาสองคัน ตรงนี้ก็ขึ้นมาได้อีก
อ๋อ
ปั๊บขึ้นมาก็จะห้อยได้สองคัน
โอ้ยเป็นการ
ครับ
ดี ไอ วาย เลยนะ
ครับ
เอาตัวตัวตัวขาพับนะ
อ่าตัวนี้ ครับ
ก็สามารถเอามาดัดแปลงทำเป็นที่แขวนจักรยานได้
ใช่ครับ
นอกจากแขวนจักรยานแล้วก็แขวนอย่างอื่นได้ด้วยนะ
ส่วนช่องนี้
ครับ
เป็นช่องเอาไว้ service สุขภัณฑ์ก็จะเป็นถัง
อ๋อ ครับอือฮึ
เป็นถัง ปึ๊บ
เออเนี่ยนี่มีมีน้ำ
เราดึงออกมาได้เราก็
ครับ
เอาไปเท
นะ
ตามสถานที่พวกทำอะไร
อืม แต่ตัวนี้พี่แนะนำให้เลยนะฮะเพราะว่ามีดราม่ากันมาเยอะมากแล้วนะครับเอากลับไปเทที่บ้านดีที่สุดนะครับอย่าไปเทตามโคนต้นมงต้นไม้แต่ตัวนี้นะสำคัญที่สุดเลยก็คือจุลินทรีย์นะครับหรือว่าผงจุลินทรีย์เราฉีกแล้วก็ใส่ลงไปเพื่อดับกลิ่นแล้วก็ฆ่าเชื้อนะครับคือไม่ให้มันส่งกลิ่นออกมาเลยนะครับจะมีผงจุลินทรีย์ขายอยู่
ครับ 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 ใช่ครับ ถ้ามีกลิ่นน้อยมากที่สุดก็ดี
อ่าโอเค
ส่วนช่องนี้
ครับอ๋อถังน้ำนี่
เป็นถังน้ำ
ครับอือฮึ
หนึ่งร้อยลิตรครับ จุดนี้เอาไว้เติม
ครับ
เอาไว้เวลา
เอาน้ำเข้านะ
อ่าน้ำเข้า
เออจุดน้ำเข้าทางนี้
เราสามารถเสียบ
ครับ
สายยางเข้าไปแล้วก็เติมน้ำได้เลย
ครับ ครับแล้วท่อสีฟ้านั่นก็คือจุดน้ำออก
อันนี้คือน้ำออกไปหา
ปั๊ม
ปั๊ม
อืม
มันมี มีปั๊มในตัวครับ
โอเคนะฮะก็ด้านฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็มีโครงสร้างเอออ๋อมีท่อท่ออะไรอ่ะ
ท่อนี้จะเป็นสายไฟของโซลาร์เซลล์ครับ
อ๋อ
จากแผงลงมา
อืมอืมแม่เก็บซะอย่างดีเลยนะเก็บใส่ท่อใส่รางอย่างดีเลย
ทางร้านก็จะ เก็บใส่ท่ออย่างนี้
นะครับ
ก็คือเคย ทำ ทำไปเจาะ ทะลุหลังคาเข้าไป
ครับครับ
แล้วมันมีการรั่วซึม
เออน้ำเข้า
อ่า น้ำเข้าก็เลยออกแบบมาเป็นอย่างนี้ดีกว่า
อืม อ่าโอเค
มันจะเข้ารูปเข้าทรงกว่า
นึกออกละ อือฮึ
ครับ
ก็ก็ safe safety ดีอ่ะเนาะ
ครับ
อ่ะมีอีกตัวหนึ่ง safety ไอตัวนี้เพิ่งเคยเห็นนะครับมันคืออะไรฮะกันสาดเล็กๆออกมาตัวหนึ่งลังลินนะเนี่ยบ้านเราเขาเรียกลังลินนะ
ครับ เวลาฝนตก
อืม
ฝนตกฝนรินอะไรอย่างเงี้ย
อืมฮึอืมฮึ
มันจะไหลเข้าตรงตรงตรงช่องบานหน้าต่าง
นะครับคุณผู้ชม น้ำ อ่าน้ำเข้ากรอบขอบหน้าต่างนะครับ
ครับ มันก็
ไม่เข้าละ
ไม่เข้า
อ่าฮะ
ก็คือมันจะช่วยในในระดับหนึ่ง ถ้าเจอสาดจริงๆก็
เหลือ
ไม่รอดครับ
โอเคอ่ะนะครับก็
ครับ
ข้างบนก็มีโซลาร์เซลล์สองแผงแค่นั้นเองนะครับ
ตัวนี้เป็นแม่แรงครับ เป็น แม่แรงเอาไว้ ค้ำไม่ให้ไม่ให้รถมันโยก
โอ้ยตัวนี้สำคัญนะ
สำคัญมากครับตัวนี้ก็คือ
ครับ แล้วเราเราหมุนยังไงเราใช้เม manual เหรอ
อ่า เป็นแมนนวลครับ
เหรอลองลองไหนไหนตัวหมุนเอามามาหมุนให้ดูหน่อยสิ
ครับ ดี ไอ วายมันคือแม่แรงที่เอาไว้ยกรถ
อ๋อ อ๋อ
เปลี่ยนล้อรถนี่แหละครับ
อ๋อแล้วมันมันสั้นๆแค่นี้มันจะทำให้แรงเราเสียแรงเลยเยอะป่ะ
จริงๆแล้วกลไกของมันอ่ะ มัน มันใช้ฟันเฟืองอีกทีหนึ่งข้างใน
อืมอ๋อ
อ่า ครับ
ผู้หญิงทำได้ไหมเนี่ย
แต่มันจะมีอีก แบบหนึ่ง
ครับ
ผู้หญิงก็ จะง่ายเลยตัวนี้ อันนี้คือจะเป็นแบบ อ่า ง่ายแล้ว ก็คือสามารถ
อ่าเฮ้ยพี่ว่าตัวนี้เลยดีกว่าไอ้ตัวนี้เอาไปโยนทิ้งได้เลย
ขันได้เลย ครับ <chuckles>
ใช้ตัวนี้เลยดีกว่า
ครับ
เจ็บจบเลยทีเดียว
อ่า
ยกลอยเลยฮะคุณผู้ชมฮะ
ตัวนี้จะง่ายกว่า
เออ มันจะลอยขึ้นเลยนะ
อันนี้เขาออกแบบมาสำหรับผู้หญิง
อ่าฮะ
อ่า ผู้หญิงโดยเฉพาะ
แล้วไอ้ตัวขาค้ำตัวนี้สามารถที่จะเอาล้อลอยได้ไหม
สามารถที่จะเอา
ยกยกถึงขนาดล้อลอยได้ไหม
เอ่อ ด้วยน้ำหนักตัวรถ
อ่าฮะ
มันไม่สามารถที่จะทำให้ล้อลอยได้
อ๋อไม่พี่นึกว่าแต่มันล้อลอยได้มันจะได้เวลาเปลี่ยนยางก็จะได้ยกตัวนี้เลยไม่ต้องแม่แรงเลยจบเลยทีเดียว
คือ อ่า ครับ คือ มันรับน้ำหนัก ได้ไม่ค่อยเยอะ
อ๋อ
ตัวนี้
อ่ะโอเคไม่เป็นไร
ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน
ครับ
ครับ
ไปเดี๋ยวไปไปดูครับข้างในสุดเท่สุดสวยเดี๋ยวก่อนที่จะขึ้นโอ้โหนี่มันอะไรเนี่ยมีรูปหมารูปแมวรูปปลารูปอะไรสารพัดสัตว์เลย
ครับ พอดีว่าลูกค้าเขาเอามาติดเองครับเขาชอบ
เขาชอบเหรอเขาชอบเหรอ โอ้ย
เขามาติดเองเลย
อือฮะ
ครับ
In Toast Day นะฮะ Day t Sure
พวกสติกเกอร์อะไรพวกนี้คือลูกค้าเขา
The Memory of โอ้
มาติดเองทั้งนั้นเลยครับใช่ครับ
มาติดเองด้วย ลูกค้ามาติดเองด้วยคุณผู้ชมฮะ
<chuckles> ครับ
ฝีมือลูกค้านะครับเนี่ยไม่ธรรมดานะครับไม่ฝีมือใช้ได้เลยนะ
ครับ
โอ้การแต่งการอะไรเขานี่ผมเคยเห็นอยู่ในรถคันละประมาณสองล้านเจ็ด นะครับที่เขาแต่งแบบนี้แต่ง
ครับ อ่า
decorate อย่างนี้นะครับเพิ่งจะมาเห็นรถคันนี้อีกคันหนึ่งนะครับที่แบบว่าราคาก็ไม่แพงมากนะแต่โอ้โหใช้ได้เลยนะฮะการจัด
ครับ
อาจจะขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า
ครับ
นะครับ
อันนี้นะครับจะเป็นตู้ลูกค้าเอาไว้ใส่เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้าเฮ้ยมันเหมือนตู้กับข้าว
ครับเอาไว้แขวนเสื้อผ้า
เหมือนตู้กับข้าวเลย
<laughs> นี่ครับจะเป็น
เอออ๋อ
รางแขวน
เออเออมีรางมีรางแขวนนะแขวนเสื้อผ้านะฮะ
ครับมีรางแขวนเสื้อผ้า แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นพวกเอ่อรองเท้า
อ๋อ
รองเท้าอะไรไว้ประมาณนั้นนะครับ
ใครออกแบบเนี่ยอันนี้ถามจริงๆลูกค้าออกแบบ
ลูกค้าครับความต้องการของลูกค้าเขาอยากได้ให้เป็นแบบเป็นตู้แขวนเสื้อผ้า
อ๋อ
อ่า
นะฮะแล้วก็เอาเป็นแบบตู้กับข้าวมาเลยนะฮะ เท่มากๆเลยสวยสวยสวยออกแบบดีฮะ
ครับ
เออเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นเลยก่อนที่จะคุยกันเรื่องอื่น
ครับ
ภายในสีเหลืองเนี่ยลูกค้า
เขาชอบครับ
วันเลยใช่ไหมต้องการสีนี้เลยใช่ไหม
ลูกค้าชอบใช่ครับ ต้องการครับ
บอกว่าเอาสีเหลืองเลยนะ
ครับ
แล้วแต่แต่ตัว อุปกรณ์ตกแต่งพี่เห็นเยอะมากเลยนะรถคันนี้แสดงว่าลูกค้าเข้าเข้ามาแต่งใช่ไหมอ่ะอย่างพวกพวงกุญแจอย่างเงี้ยอ่ะ
ครับ อ่า
เนี่ยมาติดมุมเนี้ยเอามาติดตรงนี้
ใช่ครับ ครับ
ไว้ห้อยกุญแจ
ครับ
อ่าตรงเนี้ยนะครับ อันนี้ลูกค้าเอามาติดเอง
อันนี้ลูกค้าติดเอง
ว่าแล้วนะคุณผู้ชมครับลูกค้าคนนี้นะครับเขาจะเป็นลักษณะที่แบบว่าขี้ขูดขี้ขูดนิดนึงแหละนะฮะ
<laughs> ครับ ตรงนี้เป็น ตู้เก็บของครับ
ครับ อ่านะครับเป็นตู้เก็บของนะครับก็ถ้าเกิดไม่มีไม่มีปลั๊กตัวนั้นที่เสียบอยู่ก็สามารถเปิดขึ้นไปได้นะครับนั่นแหละเป็นปลั๊กนาฬิกานะ
ครับ ก็สามารถเปิดได้ ครับ
ยู เอส บีที่เสียบนาฬิกาไฟเพดานนี่
ครับเป็นยู เอส บี ของลูกค้าเอามาเองครับลูกค้าเอามาติดเอง
เห็นไหมผมว่าแล้วนะฮะเพราะว่าเป็นจริงๆเนี่ย
ครับ
ทางร้านนี่ก็คงจะไม่ไม่ไม่คิดที่จะติดไฟแบบนี้ลองลองกดปุ่มด้านข้างด้านข้างตัวนี้ทำโชคให้กับลูกค้าสักนิดหนึ่ง
อ่ะ
เราจะรู้สึกว่าเขาจะเวลาเขาหยิบจับหยิบจับอะไรเนี่ยเขาจะใช้สองมือในการหยิบจับแต่อันนี้ถ้าเกิดเขาต้องใช้มือเดียวที่ดันมือหนึ่งเนี่ยต้องดันอันนี้ไว้อีกมือหนึ่งเนี่ยต้องอย่างสมมุติเลือกอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องใช้มือเดียวแต่ถ้าเกิดมีโชคเนี่ยมันจะสองมือได้เลยนะครับอันนี้ติงไว้นิดนึง
ครับ ครับ ทางร้านทางร้านก็พยายามคิดอยู่ว่าจะหาโชคในใน
เอาละ
แบบไหนที่มันเข้ากับตัวนี้พยายามหาอยู่ครับยังยัง
อ่าโอเป็นบานกระจกด้วย
ครับ
นะฝั่งนี้สองช่องนะครับเอาฝั่งนี้อีกช่องหนึ่งหน้าต่างบานนี้
ครับ ก็จะเป็นมุ้งจีบ
อ่า
เป็นมุ้งจีบเหมือนกัน
ครับ เปิดขึ้นเลยครับ
ครับ
นี่นะฮะคุณผู้ชมครับ
ขึ้นได้
เปิดไปเปิดไปได้สี่สิบห้าองศาเลยนะ
ครับ
เออเฮ้ยไม่ใช่สี่สิบห้าดิเก้าสิบเลยนะ
มัน มันจะเก้าสิบไม่ได้ครับประมาณประมาณแปดแปดสิบแปดสิบถ้าเราตั้งฉากปุ๊บเนี่ย
อ่าฮะ
โดยที่ฝนมันรินหรือว่าอะไรสักอย่างมันจะไหลย้อนคืนมาหาเราอ่ะมันก็ต้องเฉียงเฉียงลงหน่อยนึง
อืมอืม อ๋อ ใช่ใช่ไอเดียดีคิดเผื่อแล้วฮะ
ไม่งั้น ครับ
นะครับก็โอเคอยู่นะครับ เอาล่ะนะฮะก็คือหน้าตรงนี้เป็นหน้าต่างนะครับเอามาดูฝั่งนี้สักนิดหนึ่งนะห้องน้ำอย่าเพิ่งดูนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปดูห้องน้ำตรงนี้ก็มีแอร์นะฮะแอร์ยี่ห้ออะไรครับทำไมเป็นอย่างนี้ฮะทำไมเล็กๆอย่างนี้ยี่สิบสี่โวลต์ใช่ไหม
ครับ อันนี้เป็นแอร์ยี่สิบสี่โวลต์
อ่ายี่สิบสี่โวลต์นะครับ
ครับ
ยี่ห้อ
เป็นแอร์ ดี ซี
คุ้นๆนะยี่ห้ออะไรนะอ่าโอเคนะฮะตรงนี้ก็เป็น
ครับ
control ไฟนะครับมีจอทีวีสามสิบสองนิ้วหนึ่งอัน
ครับ อันนี้ก็ลูกค้าเอามาเอง
ลูกค้าเอามาเองด้วยนะครับเห็นไหมฮะ
ครับ ลูกค้าเอามาเอง
เขาเตรียมตัวเลยก็คือเขาพูดง่ายๆว่าขณะที่เราทำรถอยู่เนี่ยแกก็มาเซ็ตรถเลยคือเซ็ตพูดง่ายๆว่าพอรับรถก็ออกเที่ยวได้เลย
ครับ ใช่ครับแกจะ ครับ
เออไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเลย
ตรงนี้เป็นเตียงนอนครับ
เป็นเตียงนอน
เป็นเตียงนอน
นอนนอนได้กี่คนนะตรงนี้สองคนเนาะ
ตรงนี้ได้สองคนครับ
สองคนมันดึงได้ออกมาได้ขนาดไหนดึงได้ปะ
สองคน อ่า สามารถดึงได้เสมอกับห้องน้ำเลยครับ
อืม
ครับ
อ่ะ
สามารถปูได้
ครับ นี่เลยนะฮะ
นี้
อ่าโอเคนะ
ก็สามารถนอนกัน
อ่าฮะ
ได้สองคน
เออสองคนข้างล่างสองคนข้างบนอีกสามคนสบายๆเลยนะคันนี้นอนได้ห้าคน
ครับ ครับ สบายสบาย
อนวัตนี่ทำแบบว่าให้คนนอนได้หลายคนมากๆเลยนะ
ใช่ครับ เน้นใช้สอยพื้นที่ให้มากกว่า
โอ้เป็นเบาะฟองน้ำอัดนะฮะข้างล่างเป็นไม้อัด
ห้องน้ำอ่ะแข็งแรงครับ
แข็งแรงครับดูแล้วมันแต่หนังเป็นหนังอะไรวะทำไมมันเปิดได้ง่ายแล้วเนี่ยใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ป่ะ
แข็งแรง ได้ครับ มันเป็นผ้าตัวเดียวกันกับผู้เบาะรถยนต์นะครับ
อือฮึ โอ้โห
ครับ โอ้
นี่ฮะทางซ้ายก็เปิดแล้วนะครับทางขวาก็เปิดแล้วนะครับเสียดายทางหลังเปิดไม่ได้นะครับแต่โอ้ถ้าทางหลังเปิดได้อีกนี่เหลือเฟือเลยนะฮะโครงตู้
ครับ หน้าต่างนี้จะเป็นบานมุ้งจีบ
ครับ
เราสามารถเวลาเราออกไปแคมปิ้ง เราอยากนอนชมวิวอย่างเงี้ย
ครับ
เราสามารถดื่มด่ำกับธรรมชาติได้เลย
อือฮึอือฮึ
โดยที่ไม่มีแมลงไม่มียุงมารบกวน
อืมสอง step ใช่ไหมมีกระจกที่ด้านนอกที่ต้องปิดเข้ามากับเป็นมุ้งจีบจะเปิดนอนแบบนี้ล่ะด้วยความเป็นส่วนตัวของเขาเนี่ยต้องไปติดอะไรเพิ่มไหมม่านไหม
ครับ ลูกค้าอยากติดม่านเพิ่มก็ได้
อือฮึ
ก็สามารถติดได้เลย จะมี อีกแบบหนึ่งก็คือ
นะ
ปิดทั้งบานแล้วก็
แล้วก็เปิดบานเล็ก
เปิดบานเล็ก
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นมุ้งอีกชั้นหนึ่ง
อ่า อ่านเป็นมุ้งลวดนะไอ้ตัวนึงเป็นมุ้งลวดนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
สีสีก็เป็นสีกระจกนะครับเป็นคล้ายๆติดฟิล์มประมาณนี้เลยนะครับโล่งมากไฟตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับเล่นสีได้นะครับมีอะไรให้มั่งฮะด้านบนครับ
ครับ ตรงนี้จะเป็นปลั๊กไฟ สองร้อยยี่สิบ
ครับ
ปลั๊กไฟ เอ ซี นะ
ครับ
ส่วนชุดนี้
ครับ
จะแยกส่วนมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นไฟ สิบสอง โวลต์
อือฮึ
มาที่จุดนี้
ครับ
ก็คือสามารถเสียบชาร์จโทรศัพท์มือถือ หรือว่า
อือฮึ
power bank อะไรก็ได้ครับ เสียบชาร์จได้เลย
ครับ
แล้วก็จะมีช่องที่จุดบุหรี่ให้
ครับอือฮึ
ครับ
ไอตัวข้างล่างเนี่ยพี่สงสัยว่าตัวข้างล่างมันคืออะไรฮะ
ตัวนี้
ใช่
ความต้องการของลูกค้าคือ ลูกค้าอยากได้มีเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดหนึ่งอยากใช้แต่ว่ามันไม่มีช่อง ที่จะเสียบอย่างไม่มีไอ้นี่ได้
ครับ ครับครับ
ก็เลยมาทำเป็นจุดจ้ำสิบสองโวลต์ให้เป็นบวกเป็นลบ
อ่า อ่าบวกลบอ่าเปลือยสายบวกลบมาเลยนะฮะเออหรือว่าปอกสายมาเลยนะครับมาถึงก็เสียบปุ๊บ
ครับ ครับ อ่า
ให้มันหนีบไว้เลย
ครับ
โอ้โห ชาญฉลาดมากนะฮะโอ้ถือว่าฉลาดนะ
ครับ
เพราะว่าเวลาอุปกรณ์ไฟฟ้าสิบสองโวลต์เฉพาะสิบสองใช่ไหมไม่ใช่ยี่สิบสี่ใช่ไหม
แปลงจากยี่สิบสี่มาเป็นสิบสองโวลต์
อ๋อโอเคเพราะว่าอุปกรณ์ไฟฟ้ายี่สิบสี่ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ใช้กันเท่าไหร่เนาะประเทศเราครับอ่ามาดูฝั่งนี้กันสักนิดนึงพี่รู้สึกว่าพี่ชอบเลยนะฮะตรงนี้
ครับ ใช่ครับ
นะครับ
อ่า
แก
อันนี้ลูกค้าเขาเอามาให้ติดให้
ว่ามันแน่นอนอยู่แล้วฮะเพราะว่าเราคงไม่ได้ติดให้ลูกค้า
<laughs> เป็น เป็นที่เป่าผม
เออ
สำหรับคุณผู้หญิง
เออได้เป่าผมนะฮะ
ครับ เป็นไดร์เป่าผมผมเออ
<laughs> เออ
ครับแรงมาก
โอ้โห
ครับ
มีปลั๊กด้วยเหรอ
ใช่ครับมี
มีรูเสียบเหรอ
มีปลั๊กเอาไว้เสียบ
โอ้โห
เสียบต่อออกมาอีกทีหนึ่งเพื่อเป็นที่หนีบผมหรืออะไรของของคุณผู้หญิงอะครับ
เออ อ๋อ เออ
อ่า
ไอเดียไม่ธรรมดาจริงๆนะเจ้าของรถคันนี้นะ
ครับ
นะครับแล้วก็ปลั๊กไฟนะฮะฝั่งนี้ก็เหมือนกับฝั่งที่อธิบายไปเมื่อกี้นี้นะครับก็มีให้ตรงนี้ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับหน้าต่างก็มีหน้าต่างบานเล็กให้
ใช่ครับ
สองอันนะครับ ที่นอนก็ประมาณห้าฟุตเนาะประมาณนี้นอนได้สามคนประมาณนั้นนะครับใหญ่เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ
ครับ ใหญ่อยู่
มาดูระบบไฟกันสักนิดหนึ่งนะครับตัวนี้ไม่นิดนะฮะนะครับไอ้ในกล่องสีส้มนั่นคือ
ครับ สีส้มตัวใหญ่เนี่ยจะเป็นแบตเตอรี่ครับ
รถคันนี้กี่แอมป์ฮะ
ห้าร้อยหกสิบแอมป์ครับ
ยี่สิบสี่โวลต์
ใช่ครับยี่สิบสี่โวลต์ครับ
ห้าร้อยหกสิบ อุ้ยไม่น้อยนะ
ลูกค้าเขาต้องการใช้ยาวๆครับ
โอ้โหนี่มันยาวเกินไปแล้วดูมันไม่ธรรมดาใหญ่มาก
<laughs> เน้นหนักๆอินเวอร์เตอร์เป็นเทอร์ลอย สามพันวัตต์
เทอร์ลอย สามพันวัตต์ด้วยไม่ไม่ใช่ไฮบริดใช่ไหมเป็นเทอร์ลอยเลยใช่ไหม
ครับเป็น อ่าเป็นเทอร์ลอยไม่ใช่ไฮบริดสายใหญ่มากครับ
เบลเลอร์เลยสายใหญ่มากอ่ะเจ้านี้ที่ไหนฮะเนี่ย
อ่าโรงงานอยู่แถวนี้เหรอครับคือไปสั่งจากโรงงานเขาเลย
อ่าเราเอามาจากเขาทั้งหมดเลยหรือเปล่า
ก็ไม่ทั้งหมดครับคือเอามาแค่แบตเตอรี่
แบตเตอรี่อย่างเดียว
ครับ
ครับ
ส่วนที่เหลือก็สั่ง
อ๋อสั่งเอาได้ไหม
ครับ
แล้วอินเวอร์เตอร์ตัวเทอร์ลอยเนี่ย
สั่ง
สั่งมาจาก
ในประเทศเนี่ยแหละครับ
เอามาจัดชุดรวมกันเอา
ใช่ครับ
โอเคเลย
มิล่ามิล่า
มิล่าใช่ไหมเออมิซิล่า
ครับมิล่าเป็นร้อยครับ
เป็นร้อยโลเลยเหรอ
ครับ
โอ้คุณพระเจ้า
สี่คนหามขึ้นนะครับ
เออนะครับขุมพลังเลยนะฮะสำหรับรถคันนี้อ่ะโอเคเก็บได้เลยครับก๊อฟตัวนี้คืออะไรครับ
ครับ เป็นตู้เย็นครับ
ตู้เย็น
ตู้เย็นลูกค้า
เดี๋ยวเดี๋ยวตู้เย็นมันมีสีนี้เหรอหรืออย่าบอกนะว่าเรามาทำสี
ลูกค้าเขาชอบสีนี้ครับ
แล้วเราไปหามาจากที่ไหน
จริงๆแล้วมันเป็นสีดำ
อ่า
แล้วลูกค้าขอให้ทำสีให้
โอ้โห
ก็คือให้มันเข้ากับ
เดี๋ยว
คอนเซปต์รถ
แล้วสีรถจริงๆจริงๆสีนี้มันสีอะไรสีไข่ไก่หรือสีเหลือง
เหลืองออกครีม
ครีม
ครับสีครีมครับ
เหลืองออกครีมครีมครีมนะลูกค้าชอบสีนี้จริงๆนะดูเขาชอบสีนี้มากๆ
ครับ เขาชอบมากตรงนี้มันคือ
ไหน
เอาไว้ วางโน้ตบุ๊กหรือว่าคอนเซปต์ลูกค้าคือเที่ยวไปด้วยทำงานไปด้วย เวลาเขาอารมณ์ดีๆเขาก็มานั่งทำงานชม
คุณผู้ชมคิดเอาเองกันแล้วกันถ้าคุณผู้ชมมีแบบนี้นะครับคุณจะใช้อะไรก็แล้วแต่ของคุณนะฮะแต่มัน
วิว ครับ
ผมบอกได้เลยว่ามัน เฮ้ยมันมันมันได้ feel มากๆเอาเก้าอี้ตัวหนึ่งนะครับมาตั้งตรงนี้นะครับแล้วก็
ครับ ครับ
ดื่มกาแฟก็ได้นั่งมองวิวออกไปข้างนอกนะฮะมองวิวออกไปนั่ง take view มองวิวออกไปมันโอ้โหมันบรรยากาศมันได้จริงๆอ่ะได้ได้ได้เลยนะฮะแล้วแต่นะครับถ้าเกิดใครที่จะทำแบบนี้นะครับก็คือเนี่ยมันข้อดีของมันถ้าเกิดฝั่งนี้คือมันเปิดได้สองทางอะเนาะ
มันเปิดได้สองฝั่ง
เออลมมันก็ผ่านมาเย็นสบาย
เราสามารถ ชมวิวได้ทั้งสองฝั่ง
โอ้โห
ตัวนี้ก็เป็นไมโครเวฟครับ ลูกค้าให้เอามาซ่อนไว้ตรงนี้ เขาต้องการพื้นที่ใช้สอยมากที่สุด
ก๊อฟจะไปเล่นไปเนี่ยนั่งคุณเอาคุณนั่งดื่มกาแฟนะ
อ่า
คุณเอาข้าวซื้อข้าวมาจากเซเว่นนะ
ครับ
อ่ายัดยัดเข้าไปปุ๊บปื๊ดเดี๋ยวคุณก็เอามานั่งกินได้แล้ว
แล้วตรงนี้ก็เป็น
ครับ อุ้ย
เป็นลิ้นชัก
โอ้โหเป็นข้างในเป็นสแตนเลส
เอาไว้เก็บของ ใช่ครับ
ใช่ไหมตีสแตนเลสมาเลย
อันนี้คือทางร้านทำขึ้นมาให้
ไม่รู้ว่าจุดประสงค์ของเอ่อเจ้าของเขาเนี่ยจะเอาไปใช้อะไรแต่บอกได้เลยว่าเขาเผื่อไว้ทุกอย่างแล้วไลฟ์สไตล์ของเขาเป็นอย่างนี้นะครับนั่งถ้าเกิดเขานั่งอยู่ตรงนี้นะครับนั่งนั่งอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมฮะเขาเอื้อมซ้ายไปเขาก็จะเจอไมโครเวฟมีเอื้อมขวามาเจอตู้เย็นอ่ะพูดง่ายๆเอื้อมขวามาหยิบของจากตู้เย็นแล้วก็หันไปทางซ้ายยัดใส่ไมโครเวฟแล้วก็มานั่งกินโอ้โห แล้วข้างบนนี้นะอ่ะพี่พี่เดาเลยนะหลังตู้ตัวนี้นะที่ชงกาแฟ
ครับ น่าจะประมาณนั้น
เออ เออคันนี้ไม่ไม่ธรรมดาเว้ยยิ่งดูยิ่งดูยิ่งเยอะเว้ยเออแล้ว
สุด สุดจริงครับคันนี้
อำนวยความสะดวกจริงๆอ่ะเห็นไหมเห็นไหมตัวนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะ
ครับ ครับ
ไม่มีคันไหนทำนะครับคันแรกจริงๆนะครับ
อันนี้จะเป็นจุดจำใหญ่
นั่น
เป็นไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์มาจากแบตเตอรี่เลย
อือฮะ อ่า
จะเป็นจุดจำใหญ่ ก็คือในกรณีที่ลูกค้าเขามีอุปกรณ์ที่ใช้กับไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ สามารถมาจำตรงนี้ได้เลย
อือฮึ
แต่ส่วนข้างบนนี้จะเป็นระบบ สิบสอง โวลต์ ก็คือจะมีจุดนี้จุดเดียวที่เป็น
เออ
ยี่สิบสี่ โวลต์
เขาเผื่อไว้ทุกอย่างจริงๆ
เน้นไว้แค่
ครับ
สิบสอง โวลต์ครับข้างบน
ครับ สวิตช์ไฟทำไมเป็นอย่างนี้ฮะก๊อฟ
ส่วนตัวนี้จะเป็นพวก awning ครับ เป็นเอาไว้ติดกับตัวรถ เป็นรีโมท awning อีกตัวหนึ่งข้างในรถ พกไปได้เลย
อ่าโอเค
อ่า
ดูห้องน้ำ
อยู่ห้องน้ำครับ
นะฮะห้องน้ำก็
ครับ
รูปการ์ตูนนะฮะมีคนยืนฉี่อยู่นะครับโอ้โหแก
อันนี้ก็ลูกค้าอีกแล้วครับ
เออแกคลาสสิกมากๆเลยนะครับ
ครับ ชอบ
อือฮึ
ตะมุตะมิหน่อย
ครับ
ครับ
ไอ้ทุกอย่างทุกอย่างที่เห็นในการแต่งเป็น decorate ไอ้พวกพวกนี้เนี่ยรูปผีเสื้อรูปอะไรพวกนี้นี่ไม่ใช่ทางร้านทำให้นะครับลูกค้ามาทำเองนะฮะนะครับแกมาคิดเองมาอะไรเองนะฮะ
นี่ก็จะเป็นชักโครก
ครับ
สำหรับแคมปิ้ง
ครับชักโครกตัวนี้ก็คือตัวที่เราดึงออกทางด้าน
ไป
ด้านข้างเมื่อกี้นี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เวลาถ่ายหรือว่าอะไรก็ลงไปตรงนั้นเลย
เวลาเราเสร็จธุระเราก็ปิดออกปิดเข้าไป
ครับ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะก็คือการใส่จุลินทรีย์นะครับลงไปในถังนะครับ
ครับ ครับ
ไม่งั้นไม่งั้นกลิ่นนี้จะออกมาอย่างแน่นอน
ไม่งั้นจะฟุ้งกระจายครับ
นะครับดังนั้นก็ก็ควรที่จะใส่จุลินทรีย์ใส่ลงไป นะครับแล้วก็นะฮะถาดข้างล่างเนี่ยถาดข้างล่างนี่เราทำยังไงฮะก็
ก็คือเราจะพับขอบขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วก็
อืม
ซีล
ครับ
ซีลทั้งหมดเลย
อือฮึ
ซีลกันไม่ให้มันรั่วเลยครับ
อือฮึอือฮึ
ก็คือใช้ซิลิโคนอย่างดีเลย
ครับ
ครับ
อือฮึ
กัน น้ำรั่วซึม
อ๋อโอเคนะแล้วท่อท่อน้ำทิ้ง
ครับ
เวลาล้างหน้าตัวนั้นคือ
ท่อน้ำทิ้ง
คือมันมันมันทิ้งยังไงฮะ เออนั่นน่ะตัวนั้นน่ะ
เดี๋ยวมันจะมี ถังอีก
อ่าฮะ
จะมีถังเก็บ
อยู่ข้างล่างใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
อันนี้ยังยังไม่ได้ต่อ
อ๋อ
เดี๋ยวจะมี
โอเค
จะมีถัง เก็บอีกทีหนึ่ง
ถัง ถังเก็บมันก็คือรวมทั้งน้ำอาบด้วย
ครับ ใช่ครับ
น้ำอาบน้ำล้างหน้าน้ำอะไรก็แล้วแต่จะลงไปอยู่ในถังแบ็คแทงข้างล่าง
น้ำอาบ อยู่ในถัง ใช่
ทั้งหมดเลยพื้นที่ใช้สอยมันประมาณกี่ตารางกี่เมตร
ครับ ครับพื้นที่ใช้สอยเนี่ยของตัวรถทั้งหมดเลยจะยาวประมาณสามเมตร
ครับ
กว้างประมาณสองเมตร
แล้วสูงเออพี่ลืมถามว่าสูงจากพื้นขึ้นไปข้างบนเท่าไหร่
สามเมตรครับ
สามเมตรพอดีเลยใช่ไหมโอเค
ครับสามเมตร
นะก็คือตามที่กฎหมายกำหนดไว้เป๊ะเลย
ครับ
นะครับ อ่า แล้วพี่ถามเลยก็แล้วกัน
ครับผม
ไอ้ตัวเนี้ย ราคาเท่าไหร่ฮะเฉพาะตัวตู้ แยกอย่างนี้
ครับ อ่า
ตู้ทั้งหมดเลยทั้งตู้ไม่รวมรถอย่างเดียว
ครับ
นะแล้วก็รวมระบบฟงระบบไฟแต่ไฟตัวนี้มันมาแรง
ครับ
นะฮะมันมาห้าห้าร้อยหก
หกสิบแอมป์
หกสิบแอมป์ยี่สิบสี่โวลต์เลยนะคุณผู้ชม
ครับ ครับ
ตัวนี้หลายแสนละ คือนะครับถ้าเกิดถ้าเกิดพูดง่ายๆถ้าเกิดเป็นการสั่งเนี่ย พี่ว่ามันเกือบสองแสน
ครับ
เออนะครับเฉพาะเฉพาะเฉพาะไฟอย่างเดียวนะครับเพราะว่าไฟมันมันใหญ่มาก
ครับ ชุดใหญ่ครับชุดนี้
นะครับเออชุดใหญ่
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นไอ อินเวอร์เตอร์ก็เป็นเทอร์ลอยด้วย
ตัวตู้รวมทั้งหมดเลยก็ ห้าแสนครับ
ห้าแสนนะ
ครับ
รวมทั้งหมดเลยก็คือรวมไฟรวมอะไรด้วย
รวม ครับ
ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวรถนี่ก็ เอาไม่รถไม่ต้องพูดถึงกันแล้วกันเผื่อใครเขาเขามีรถมานะครับเผื่อใครมีรถมีรถมาก็เอามาทำได้ก็คือห้าแสนแต่ไฟอย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชมครับที่คำว่าห้าแสนเนี่ยมันรวมระบบไฟแต่ถ้าเกิดเราเอาไฟแค่สองร้อยแปดสิบ
อ่า ครับ ใช่ ครับ
นะก็ประมาณ สองหมื่น กว่าบาท สามหมื่น ประมาณนี้นะครับไม่ไม่ไม่น่าจะเกิน
ครับ
สามหมื่น กว่าบาทอ่ะมันก็จะประมาณ สามแสน กว่าบาท
ครับ
พี่ว่านะ
อยู่ราวๆประมาณนี้ครับ
เออแต่แต่ตัวนี้ที่มันราคามันมันมันดูสูงเนี่ย เพราะว่ามันไฟมันระบบไฟ
ครับ
นะครับ แล้วก็ทุกอย่างทั้งหมดเลยที่เห็นเนี่ยได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไมโครวงไมโครเวฟตู้เย็นตู้เย็นลูกค้ามาเอง นะครับ
แล้วก็ มีจักรยานแล้วก็เครื่องปั่นไฟที่ลูกค้าเอามาเอง
อ่าโอเค
ก็คือ
นะฮะ แอร์นี่เราก็ติดให้ลูกค้าด้วยใช่ไหมที่ร้านของเราก็ติด
ใช่ครับแอร์นี่ติดให้
อืมอืมอ่านะรถก็ประมาณหกแสนประมาณนี้นะครับก็คือทั่วๆไป
ครับ
นะครับเอาละนะฮะถ้าเกิดลูกค้าสนใจอยากจะได้เนี่ยเขาจะมาสั่งได้ที่ไหนครับ
มาสั่งได้ที่อนวัตการช่างครับ
มาที่อนุวัฒน์ได้เลย
ใช่ครับมา
นะฮะ มาดูได้เลยอนุอนุวัฒน์นี่อยู่ที่ไหน
ที่อนวัตพัทยาได้เลย อยู่ที่พัทยาครับ
พัทยา
ครับ
นะก็ก็คือแล้วเบอร์โทรเบอร์อะไรฮะสามารถติดต่อได้ยังไง
มาได้เลย เอ่อสามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์แปดสี่
ครับ
เจ็ดแปดหนึ่ง
ครับ
หนึ่งแปดเจ็ดเก้า
อ่ะโอเคเดี๋ยวลงไว้ให้นะครับก็สามารถที่โทรเข้ามาพูดคุยสอบถามดูก่อนนะครับเดี๋ยวทางร้านเนี่ยจะส่ง
ครับ ครับ ครับ
location ไปให้นะครับแล้วก็
ครับ
ขับตาม location มาได้เลยก่อนที่จะเข้าพัทยาประมาณกี่กิโลสามสี่กิโลมั้งจากนี้
ประมาณนี้แหละครับประมาณ
เออใกล้ๆเลยนะ
ไม่เกินห้ากิโล
เออนะฮะนะก่อนเข้าพัทยาแค่นั้นเองนะครับนะอยู่ตรงบางละมุงนี่แหละ
ครับ ครับ
นะครับก็สามารถมาได้นะครับเนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็คงจะต้องมาลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับอนุวัฒน์การช่างนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ขอบ ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ